สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับงานแฮนด์เมดนะคะ by One I will ค่ะ งานชิ้นเดียวในโลกด้วยมือเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการออกแบบเครื่องประดับนะคะ จากเอ็นตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ เอ็นตัดหญ้านะคะ ที่เราใช้ตัดหญ้ากันในสวนนะคะ ในสนามนะคะ เขาจะมีความเหนียวมากนะคะ จะมีความเหนียวมากและก็เสน่ห์ของเขาก็คือลักษณะการโค้งงอนะคะ จะดัดได้นะคะ เป็นทรงกลมนะคะ นี่ค่ะ จากที่พี่แหม่มได้ถักไส้ไก่นะคะ นี่ไส้ไก่สีดำนะคะ คลิปก่อนนะคะ เพิ่งจะบอกไปว่าสำหรับเพื่อนๆที่ฝึกถักนะคะ อ่า อย่าเพิ่งเอาสีดำมาถักนะคะ นะคะ เพราะว่าจะใช้สายตาและใช้แสงนะคะ อ่า เพิ่มมาก สวัสดีค่ะ กำลังใจจากพี่วัชโนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ ไส้ไก่เส้นนี้นะคะ ยาวนิดนึงนะคะ อ่า ประมาณเท่าไหร่เอ่ย เออ พี่แหม่มก็ไม่ได้วัดนะคะ ปกติก็จะนำไปลองกับ อ่า หุ่นเลยนะคะ หรือลองกับตัวเราเองนะคะ เกี่ยวกับความยาวนะคะ อ่า สำหรับพี่แหม่มคนอ้วนก็คอจะใหญ่หน่อย <laughs> นะคะ อ่า วิธีการลองง่ายๆค่ะ เราก็เอาเอ็นตัดหญ้านี่แหละไปลองกับตัวเรานะคะ ว่าเราต้องการประมาณไหน นะคะ ในการออกแบบรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาออกแบบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นำไส้ไก่นะคะ ที่เราถักด้วยลาย X ลายง่ายๆ ลายพื้นฐานนะคะ มาใส่ใน เอ็นนะคะ เออ เอาไส้ไก่ใส่เอ็น หรือเอาเอ็นใส่ไส้ไก่เนี่ย <laughs> นะคะ เอาเอ็นใส่ไส้ไก่ ร้อยเข้าไปเลยค่ะ นะคะ นี่ ใส่เข้าไปนะ เห็นไหมคะ ไส้ไก่ที่เราถักเนี่ย นะคะ ไส้ไก่อันนี้นะคะ ถ้าใครถักแบบใหญ่หน่อยก็สามารถนำไปทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หูกระเป๋าที่เราถืออะค่ะ นี่เราใส่เข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเย็บปิดตรงนี้นิดนึง นะคะ งานชิ้นนี้พี่แหม่มก็จะออกแบบเป็นลักษณะ ชิ้นเดียวนะคะ ต่างกับชิ้นที่แล้วนะ อันนี้จะใช้แบบชิ้นเดียวเลยเก๋ๆนะคะ เก๋ทุกชิ้นนะคะของพี่แหม่ม <laughs> อันนี้คืองานชิ้นที่แล้วนะคะ เป็นท่อนๆนะคะ อ่า ลักษณะการถักเป็นท่อนๆ สำหรับชิ้นนี้เอาชิ้นเดียวแล้วจะทำยังไงล่ะให้เขาอยู่นะคะ พี่แหม่มก็มโนนะคะ การถักลาย X ขึ้นมาเป็นแผ่น แบบนี้ค่ะ ถักเป็นแผ่นก่อนนะคะ ถักเป็นแผ่นยาวๆเนี่ยค่ะ ประมาณสามนิ้วแล้วก็นำมาประกบนะคะ อ่ ถักให้ติดกัน นี่ค่ะ ถักให้ติดกันก็จะเป็นวงอย่างนี้นะคะ สำหรับงานชิ้นนี้เราก็เอาไปทำหูกระเป๋าได้เหมือนกันนะคะ เวลาสมมุติว่าหูกระเป๋าลักษณะที่เป็นเหมือนไม้หรือเป็นอะไรนะคะ เราก็ ใช้ตัวนี้ในการเชื่อมชิ้นงานได้นะคะ แต่งานชิ้นนี้นะคะก็เอามาทำเป็นเครื่องประดับนะคะ อาพอเชื่อมต่อกันแล้วนะคะพี่แหม่มก็จะกลับด้าน อันนี้พอจะกลับได้นะคะ ถ้าเป็นงานชิ้นเล็กๆจะกลับยากนะคะ ขอบคุณค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมขณะกำลังไลฟ์อยู่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาฝึกทำนะคะ และรับชมย้อนหลัง กลับด้านออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำไว้สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวกลับชิ้นนี้ก่อนนะคะ เนี่ยถักเสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ ตัวตะเข็บที่เราถักต่อกันก็จะไปอยู่ด้านในนะคะ จะไปอยู่ด้านใน บางคนบอกว่าถักแล้วไม่กลับได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเห็นเป็นรอยตะเข็บนิดนึงนะคะ เราก็ต้องพยายามเก็บงานให้เรียบร้อย นี่ค่ะ เป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ พี่แหม่มก็จะมโนแล้วนะคะ ช่วยกันคิดนะคะ ช่วยกันคิดได้นะคะ ใครคิดอยากจะได้แบบไหน เพราะว่า มันเป็นงานชิ้นเดียวในโลกของเราอะนะคะ ด้วยมือของเราเอง เราก็เนี่ยค่ะ นำมาใส่สองด้านแล้วก็สอด สลับกันนะคะ แบบนี้ นี่ไปทันไหมเอ่ย นี่นะคะ นำมาใส่สองด้านนะคะ แล้วก็เอาปลายนะคะ ใส่เข้าไป ของแต่ละอัน นี่ค่ะ นี่ลักษณะของเขาก็จะเป็นสร้อยแบบนี้นะคะ จะเป็นสร้อยคอนะคะ ใครจะทำเป็นกำไลข้อมือก็ ทำเล็กลงนะคะ ก็เป็นกำไลข้อมือได้นะคะ นี่นะคะ จะเอาแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะไป เราจะไม่เย็บล็อกนะคะ ถ้าล็อกก็ล็อกแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลา ในการสวมใส่นะคะ เราจะใช้ตรงนี้แหละนะคะ เนี่ยเวลานะคะ ในการสวมใส่ เราจะใช้ตรงนี้ในการ อถอดนะคะ ดึงเข้าดึงออกนี่นะคะ นี่คือการออกแบบนะคะ ส่วนเดี๋ยวนะคะ คิดอะไรออกต่อก็จะทำต่อนะคะ นี่ใช้ตรงนี้ในการใส่ในการ เดี๋ยวก็จะใส่ง่ายขึ้น เพราะตอนนี้ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ในหุ่นนะคะ แล้วก็ถ่ายนะคะ ลงไปให้เพื่อนๆชมนะคะ เอาละค่ะ สำหรับการออกแบบนะคะ ชิ้นงานนะคะ สีดำชิ้นนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ หากว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ เป็นการทำชิ้นงานที่จะฝึกสมาธิได้ก็ฝากแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เจ้าของบ้านนะคะ งาน Handmade by One I Will นะคะ พี่แหม่มก็จะ คิดมโนนะคะ เอาชิ้นงานต่างๆนะมาทำนะคะ อ่า แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่วัชโน ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ที่ให้ขณะการบันทึกไลฟ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ